ปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรที่เสริมขึ้นมาเยอะคือเรื่องแก้ชง เป็นเรื่องที่แบบเราประดิษฐ์ขึ้นมา อันนั้นเป็นเป็นพาณิชย์ไปคือมาหากินกับเทวดาหากินกับเจ้า หากินกับกับพระอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
สวัสดีครับผู้ชมครับเจาะข่าวเด่นวันตรุษจีนนะครับวันนี้อยู่กับอาจารย์ธนากรตันอาวัชนการนะครับสวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีคุณสรยุทธครับ
ท่านผู้ชมฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
คนไทยเชื้อสายจีนที่ถึงเวลาก่อนสิ้นปีจะไปหาหนังสือที่เกี่ยวกับวันเดือนปีที่เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยที่เกี่ยวกับเรื่องการทำอะไรในวันไหนยังไง จะไปหาหนังสือของอาจารย์นี่แหละ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมเริ่มต้นถามอาจารย์ก่อนเลยนะอาจารย์วิโรจน์บอกไปสืบค้นมาแล้วไม่เคยมี
ครับ
มันเพิ่งมาฮิตเมื่อ ห้าหก ปีเหมือนกับเป็นพาณิชย์มากกว่า
ครับ จริงๆแล้วศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่ลึกกว่าอาจารย์วิโรจน์ค้นคว้าเพราะอาจารย์วิโรจน์เนี่ยค้นคว้าขนบธรรมเนียมประเพณีแต่อันนี้เป็นศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นศาสตร์
ฮะ
รุ่นสมัยหลายพันปีเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะว่ารุ่นก่อน เขาเรียกว่ารุ่น หลังทั้งถังไทจง
อืม
ถึงมีระบบนี้ขึ้นมาแล้วครับ
ฮะ
แล้วก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆมีครับ
ตกลงมีจริง คืออาจารย์กำลังบอกว่าอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเป็นเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีว่าการไหว้บรรพบุรุษหนึ่งสองสาม
ครับ ครับผม
แต่อันนี้เป็นอีกศาสตร์หนึ่ง
ใช่ครับ
มีจริงเหรอฮะ
มีจริงครับ
ในจีนเขามีความเชื่อเรื่องอย่างนี้จริงเหรอปีชง
ครับมันจะมีสองระบบระบบหนึ่งก็คือระบบเต๋าก็คือองค์ไทสวยเข้ามาดูแล
ไทยสวยเอี้ยที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ไทสวยเอียครับฮะ
ฮะ
ไทสวยเอียนี่มีหกสิบองค์นะครับ
อืม
จากสิบสองนักษัตริย์
ฮะ
แยกออกมาในหนึ่งนักษัตริย์มีระบบห้าธาตุเพราะฉะนั้นจะมีเช่นหนูนะครับ
อืม ฮะ
หนูน้ำหนูไม้หนูไฟหนูดินหนูทอง
อ๋อ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นสิบสองห้าหกสิบ
ครับ
ม้าก็มีม้าไฟม้าดินม้าทอง
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับมันถึงบอกว่าปีนี้เป็นปีกระต่ายอะไรแต่เช่นปีนี้เป็นปีกระต่ายไม้
อ่า อ๋อปีนี้กระต่ายไม้
ไม่ใช่กระต่าย ครับไม่ใช่กระต่ายอย่างที่เขาว่ากันแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นระบบคนรุ่นใหม่ทุกปีเป็นทองหมดเพื่อค้าขาย เขาเรียกมันเป็นสองระบบ
อ๋อ ปีนี้ไม่ใช่กระต่ายทองนะ
ไม่ใช่ครับ
ปีนี้ธาตุกระต่ายกระต่ายไม้
กระต่ายไม้ครับเพราะฉะนั้นกระต่ายไม้เราก็ต้องกระต่ายที่พัฒนาต่อเนื่องจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเพราะต้นไม้เจริญเติบโตทุกวัน
อ๋อ
ไม่เคยหยุด
ซึ่งก็ดีนะความหมายฟังดูเนี่ย
ดีครับดีครับ
กระต่ายไม้คือพัฒนาเติบโตต่อเนื่อง
ครับ
เพราะต้นไม้มันมีการเติบโต
ถูกครับ
เอ่อ
ฮะมันก็
ถ้าถ้าเทียบกับกระต่ายทอง
กระต่ายทองหมายความว่ากระต่ายที่ยึดมั่นในสัจจะตรงตัดอย่างเดียวเจอปัญหาฟุบฟุบฟุบอย่างนี้
ซึ่งปีนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ปีนี้ถ้ามองมุมนี้ ถ้ามองมุมอาจารย์เนี่ย
ครับ
กระต่ายทองไม่ได้แปลว่าเรื่องค้าขาย
ถูกครับ
นะฮะ
ครับ
กระต่ายไม้กลับดูจะดีด้วยซ้ำไปปีนี้เราจะได้เจริญเติบโตกันแล้วอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับ ครับ ถ้าเป็นทองของทางจีนก็หมายความว่าการแข่งขันต่อสู้เพราะทองคือเหล็กโลหะ
อืม
คือมีดที่ต้องฝ่าฟันเพราะว่าจีนโบราณใช้มีดต่อสู้ครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าเจอกระต่ายทองนี่เหนื่อยทั้งปีเลย
ถูกครับ
สู้ทั้งปีแต่กระต่ายไม้เนี่ยดีแล้ว
อ่า ครับ
อาจารย์นี้มาเรื่องปีชงเนี่ยอาจารย์ยืนยันว่ามีจริงก่อน
มีครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วยังไงฮะมันมันมาจากไหนยังไง
ครับจริงๆมันมาจากระบบแรกก็คือจากจือจือเพ้งซึ่ง ดึงมาจากตำรา ตัวเรียกว่าตีลี่จาก
อืม
จากพื้นดิน
อืม
ระบบของฮวงจุ้ย
ฮะ
ระบบของฮวงจุ้ยมีสิบสองกษัตริย์
อ่า
มารวมอยู่รอบสามร้อยหกสิบองศา
ฮะ
วางเป็นจุดสิบสองเหมือนนาฬิกา
ฮะ
เหมือนนาฬิกาเพราะฉะนั้นคนที่เราปะทะตรงหน้าเนี่ย
ฮะ
คือศัตรูและมิตรพร้อมกัน
เดี๋ยวอาจารย์บอกมาจากดิน
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะผมฟังดูมาจากดินนะฮะ
มาจากดินก็คือเรื่องของพื้นดินเดี๋ยวนะครับคุณสรยุทธ์เรื่องของจีนเนี่ยมันจะมีสามปัจจัย
อ่า ฮะ อ่า
คือเรื่องของฟ้า
อ่า
เรื่องของดิน
อ่า
และเรื่องของคน เรื่องของดินคือถิ่นฐานบ้านช่องที่อยู่อาศัยคือระบบฮวงจุ้ย
อ่า
เรื่องของฟ้านั่นคือโอกาสตอนนี้
อืม
จีนเรียกหังเชง
อืม
เรื่องของมนุษย์คือคนทำอะไรให้สอดคล้องกับพื้นดินที่ตัวเองอยู่
อ่า
แล้วได้โอกาสฟ้าที่ดี
อืม
ยุคนี้เป็นยุคเขาเรียกว่ายุคดิจิตอลใช่ไหมครับเราก็ต้องทำธุรกิจแบบดิจิตอล
อืม อ่า
จะไปขายเตาไฟแบบถ่านก็ไม่ได้แล้ว
การปรับตัว
ไม่ทันถูกครับ
นะฮะ
อ่า
ตอนนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องปีชง
ปีชงก็คือเป็นเป็นตัวยึดหลักจากสิบสองทิศ
อ่าสิบสอง
มาเป็นวางเป็นสิบสองนักษัตริย์
ก็สิบสองนักษัตริย์ก็สิบสองนะฮะมันก็เหมือนนาฬิกาพอดีเลยนะ
ฮะ ถูกครับถูกครับ
เพราะอ่าสิบสองนาฬิกาก็สิบสองชั่วโมงอ่าสิบสิบสองตัวถูกไหมฮะ
ถูกครับ ตัวสิบสองก็หมายความว่าตอนเที่ยงคือม้าความร้อนม้ามันร้อนแรง
อ่า ฮะ ฮะ
หกโมงก็คือหนู
อ่า
เพราะม้ากับหนูจะไม่ถูกกัน
ม้ากับหนูยังไงก็ไม่ถูกกันเหรอฮะ
ยังไงก็ไม่ถูกกัน
เจอไม่ว่าจะไปหมุนวนเจอกันรอบไหนยังไงก็ไม่ถูกกัน
ก็ไม่ถูกกัน
ฮะ
ในระดับเดียวกันจากสิบสองกับหกเลขเก้ากับเลขสาม
อ่า
ก็เป็นกระต่ายกับไก่
กระต่ายกับไก่ไม่ถูกกัน
ก็ไม่ถูกกัน
ไอ้นี่เป็นที่มาว่าปีนี้ปีกระต่าย
ครับ
ไก่ถึงชงเต็มเลย
ครับ ที่มันชงเพราะระบบเมื่อเมื่อสิบสองนาฬิกาวนเวียนกันไป
อ่า ฮะ
อ่าทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าศัตรูที่อยู่ตรงหน้าถ้าไม่มีกำลัง ก็เหมือนมิตร
อืม
เหมือนบ้านอยู่ตรงกันข้ามแต่ปีนี้ประตูกระต่ายเปิดเพราะเป็นปีของเขา
ฮะ อืม ฮะ
เมื่อเปิดออกมาพับ
อ่า
มันก็จะวิ่งไปถึง ชน ไก่ทันที
อ่า
และกาเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีกระต่ายปีนี้ฮึกเหิม
ฮะ
หมายความปีถูกครับ
ปีฉันปีของฉัน อืม
มาโอ้โหเราต้องบุกข้างหน้าอุปสรรคข้างหน้าชุบชุบชุบสู้หมด
อ่าอ่า
อ่า อะไรที่ขวางเราไม่ไม่ฟังเสียงเพราะฉะนั้น เรียกว่าปีทับตัวเอง
อืม
ฮึกเหิมการผิดพลาดจะผิดเพราะตัวเองก่อ
อืม
ตั้งไปเลยตั้งเป้า
ฮะฮะ
อ่าอันหนึ่งแต่ไก่ตัวเองไม่ได้ก่อแต่คนอื่นเปิดประตู
อ่า อ่าอยู่ตรงข้ามเป๊ะเลยเขาเปิดประตูปุ๊บเจอฉันเลย
ครับ เขามาเล่นงานเลยครับ
อ่า
อุปสรรคทั้งหลายที่อั้นกันไว้สิบสองปีได้เวลาต้องเคลียร์ ทุกอย่างวิ่งเข้ามา
ฮะ
อ่ะเพราะนั้นหนึ่งกับสองชงกันแล้ว
อ่า
ไก่หนักกว่า กระต่าย
อ่ะ
กระต่ายเป็นคนทำไก่
ที่เรียกว่าปีละกาชงเต็ม
ครับ
ชงร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะเพราะตรงกับปีปีปีที่ไม่ถูกกันเหมือนกับม้ากับหนูมาเจอกันก็ชงตรง
ครับ อ่า
นะฮะ
ครับ
ทีนี้แล้ว อ่าแล้วที่บอกว่าปีเถาะก็ชงตัวเองคือ
ครับชง
ก็คือไม่ระวังตัวเองฮึกเหิม
ครับ ครับจริงๆแล้วเขาไม่ได้เรียกชงตัวเองเดี๋ยวนี้มาเป็นชงหมดเขาเรียกว่าทับตัวเอง
เออ เออ ทับตัวเอง
เขาเรียกว่าทับไทสวย
อืมคือ
อ่าเพราะปีนี้ไทสวยก็คือกระต่ายไงครับ
ฮะ
ไทสวยจะมีหกสิบองค์นะครับ
เออ
ปีนี้ไท
ที่อาจารย์บอกตอนต้นท้ายสวยปีนี้คือกระต่ายไม้
กระต่ายไม้
อ่า
มีชื่อว่าห่วมเล้งไต่เจียงกุงเขามีชื่อด้วยนะครับ
ห่วมเล้งไต่เจียงกุง
ครับก็มามีบทบาทเปรียบเสมือนเป็นร้อยเวรตอนนี้คุณสรยุทธ์ต้องแบ่งเป็นสองภาคนะครับ
ก็ อืม
มนุษย์ตีกันในเรื่องไก่กับกระต่ายแต่อีกภาคหนึ่งไทสวยฉันนี้ฉันมาดูแลหมด
ฮะ อ่า
ทุกคนเป็นลูกหลานฉันหมด
อ่า
ถ้าทุกคนมาไหว้ฉันมาให้ฉันสะเดาะเคราะห์ฉันดูแลหมด
อ่า
ระบบนี้เป็นระบบเต๋า
อืม
ซึ่งเข้ามาถึงมีการปัดเคราะห์หน้าองค์ไทสวย
อ่าแต่ว่าองค์ไทยสวยแต่ละปีจะเป็นคนละองค์กัน
คนละองค์ครับ
หมุนเวียนกันลงมาหกสิบปีหกสิบองค์วนลงมาแล้วแต่ว่าจะเป็นปีนักษัตริย์ใดและธาตุไหน
ครับ ใช่ครับ
ที่คู่กัน
ครับ
นะฮะ
อ่า
อ่ะแล้วทีนี้ตะกี้ที่บอกก็คือทำไมกระต่ายทับตัวเอง
ครับก็เป็นปีกระต่ายไง
อืม
ครับ
ฮะ
เป็นปีกระต่ายก็ปีนี้ก็เป็นกระต่าย
อืม
ก็คือทับตัวเอง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นคนเกิดที่ปีกระต่ายที่บอกเรื่องจะเกิดจากตัวเองก่อเกิดขึ้น
อืม
มันชงที่เรียกชงเพราะว่าคนเกิดปีกระต่ายห้ามทุบขุดเจาะบริเวณใดทั้งสิ้น
ของเกิดปีกระต่าย
ใช่ครับ
ห้ามทุบขุดเจาะ
อ่าเพราะเป็นปีทับไทสวยตัวเองมันก็ถ้าไปขุดตรงไหนเหมือนทำร้ายเทพไทสวยตัวเอง
อืมอันนี้เป็นความเชื่อ
ครับ ครับเป็นความเชื่อ
อย่างที่ว่าที่วิชาที่อาจารย์ศึกษามาเนี่ยนะปีชวดล่ะปีชวดชงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับฮะ ครับ คือคืออย่างนี้เมื่อกี้